สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขณะนี้เราอยู่กับพี่ลินนะครับที่นะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านเปลือกหอยแหลมทรายนะครับตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แหลมทราย สุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำนะครับผมอยู่กับพี่ไพลินบุญรักษานะครับหรือว่าชื่อเล่นว่าพี่ลินเนาะ
ค่ะ พี่ลินค่ะ
นะครับดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการกลุ่มแล้วก็ผู้รับผิดชอบนะครับในโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้พี่ลินเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มนิดนึงแล้วก็กิจกรรมที่ทำอยู่ครับ
ค่ะกิจกรรมของกลุ่มก็คือเริ่มจากการแยกขยะก่อนนะคะแล้วคราวนี้เราก็จะพบว่ามีเปลือกหอยเยอะ เปลือกหอยนี่เป็นขยะแล้วมันย่อยยาก
ครับ
เราก็เลยมาคิดว่าบดแล้วก็ทางกรมเกษตรก็มาช่วยว่ามันมีประโยชน์กับต้นไม้เป็นธาตุเสริมให้กับต้นไม้
ครับ ครับ
เราก็เลยบดเพื่อที่จะขายให้คนไป โรยต้นไม้เป็นปุ๋ยธาตุเสริมค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นกระบวนการในการจัดการขยะอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าให้กับเศษขยะของเหลือ
ค่ะกำจัดขยะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับในชุมชนนะคะ
ครับครับโอ้ดีมากเลยครับทีนี้ในกระบวนการผลิตนะครับมันยังมีปัญหาอะไรที่เราเห็นแล้วมีความน่าสนใจจะอยากพัฒนาต่อไหมครับพี่
ก็ปัญหาที่พบก็คือเวลาเราบดออกมานะคะมันก็จะไม่ละเอียดเลย
ครับ
ซึ่งต้นไม้ก็จะดูดซับได้ยากมันก็จะมีบดหยาบเยอะค่ะเป็น 20-25% ไปเลยในบางครั้งเพราะว่าเปลือกหอยมันมีคละรูปแบบมีหลายชนิดหอย
อ๋อ ครับก็ยังอยู่ในรูปแบบของแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะยัง
ค่ะใช่ค่ะ
แข็งอยู่นะครับก็
ยังแข็งแข็งอยู่
ทำให้กระบวนการในการบดออกมามีทั้ง
ดูดซับของต้นไม้
เรื่องของได้เป็นป่นนะครับแล้วก็ได้เป็นชนิดหยาบ
ค่ะ ละเอียดและหยาบ
โดยประมาณ 20-25% นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราควรปรับปรุงนะครับ
ค่ะ 20-25% ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้ตัวผมเองนะครับดร.สุภมิตรศรีสวัสดิ์นะครับเป็นที่ปรึกษานะครับของกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของโครงการ กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมนะครับอัจฉริยะนะครับภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับสำหรับกรม ของภาค 10 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่
ค่ะ
10 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็เลยมีแนวทางในการปรับปรุงเนาะนะครับด้วยการที่เรามีแนวคิดในการที่จะ
ค่ะ
ปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับจากเดิมที่เคยปั่นดิบนะครับเราก็จะมีการกระบวนการเผานะครับเปลือกหอยให้สุกเสียก่อนเพื่อเปลี่ยนรูปจากแคลเซียมคาร์บอเนตเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ แคลเซียมออกไซด์
แคลเซียมออกไซด์ซึ่ง หลังจากนำไปบดเนี่ย การเศษหยาบเนี่ยก็จะลดน้อยลงในขณะเดียวกันการนำไปใช้เนี่ยต้นไม้ก็จะสามารถดึงเอาธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ดูดซับได้เลยค่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งการปรับปรุงนะครับเรื่องของคุณภาพในการผลิตและก็ยังเสริมในเรื่องของคุณภาพทางการตลาดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็คิดว่าอันนี้ก็จะก่อประโยชน์กับทางกลุ่มมากใช่ไหมครับพี่ไพลิน
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกับชุมชนด้วยเพราะว่าทุกคนก็คือเอาเปลือกหอยมาขายให้กับกลุ่มรัฐวิสาหกิจของเรา
ได้เลยครับ ก็เป็นแนวทางที่ทางชุมชนเห็นว่าน่าจะก่อประโยชน์ให้กับทางกลุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนในชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไพลินเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะขอขอบคุณมากเหมือนกันค่ะ
ที่ นะครับให้โอกาสนะครับทางโครงการได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ช่วยเหลือชุมชนนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ เพื่อดำเนินการและขับเคลื่อนโครงการให้สำเร็จลุล่วงไป
ค่ะ
นะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลินอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ